เดี๋ยวครูให้นักเรียนร่วมกันใช้กระบวนการกลุ่ม ให้จินตนาการว่าการทำนาเขาทำยังไง นะครับ
ก็อยากทำค่ะ เพราะว่าถึงบางคนจะบอกว่าเป็นอาชีพที่ ไม่น่าทำแต่ว่ามันคือสันหลังของชาติ ถ้าไม่มีชาวนาก็คนไทยก็จะไม่ได้กินข้าว เพราะว่าอาจจะต้องไปซื้อกับต่างประเทศก็จะมีราคาแพงค่ะ
ก็มันน่าจะเป็นอาชีพที่สำคัญในประเทศไทย ก็เพราะว่าถ้าไม่มีอาชีพ ทำนาคนไทยก็จะไม่มีข้าวกิน
อยากทำอะค่ะอยากเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะคะ ก็แบบ ถ้าเกิดสักวันหนึ่งแบบ คนไทยไม่มีข้าวทานนะคะเราก็สามารถแบ่งเบาภาระชาติได้
สมัยก่อนใช้กระบือหรือว่า เราเรียกว่าควาย
วัวได้ไหม
วัว ได้ไม่ได้
วัวน่าจะไม่ได้ใครว่าวัวไถได้ไหมเมื่อก่อน ใช้ได้ทั้งสองชนิดนะครับ
หลังจากจบการให้ความรู้เรื่องของชาวนาและการทำนาของสมบัติสวัสดิ์ครูประจำโรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมายจังหวัดนครราชสีมาแล้ว เด็กๆวัยประถมเหล่านี้ต่างรู้สึกตื่นเต้น หลังจากรู้ว่าจะมีโอกาสได้ลงมือดำนาด้วยตนเอง ระยะเวลาการเรียนรู้เรื่องการทำนาในห้องเรียนเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ส่งผลให้เมื่อลงมือปฏิบัติจริง สีหน้าของเด็กๆหลายคนมีความกังวลกับแปลงนาที่อยู่เบื้องหน้า และคิดว่ามันยากเกินกว่าที่จะทำได้ แต่สถานการณ์กลับเปลี่ยนไปเมื่อเด็กๆเกิดความสนุกสนาน และมองว่าอาชีพทำนาไม่ได้ลำบากและยากอย่างที่คิด
ก็ตอนแรกก็คิดว่ามันจะแบบลำบากอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าสนุกอะค่ะ ก็ได้รู้จักการปลูกข้าวเนี่ยเลยค่ะ อย่างเดียวค่ะ
มันมีความสนุกและมีเพื่อนๆหลายคนเลยครับ และ มีรุ่นพี่แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนมาช่วยด้วยครับ มีแซมนา ดำนา เก็บหอยครับ หว่านข้าว แล้วก็ถอนหญ้าครับ แซมนาให้อย่าถี่และอย่าห่างกันเกินไป และสอนให้ปักดำนาให้ถูกต้องครับ
ก็กลัวว่าจะลื่นล้ม พอลงมาก็ ชอบ
ก็ชอบ
ก็ไม่ยากตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยคล่องมือแต่พอนั้นพอได้วันพอ นานๆมาก็ได้
ก็คิดว่าคงจะ สนุกดีแต่ ก็สนุกจริงๆค่ะ ถ้าทำเช้าๆก็คงไม่ร้อนแต่วันนี้เป็นโชคของเราด้วยที่ไม่มีแดด แต่ว่า เขาต้องทำกันทุกวันก็มีแดดเขาก็คงจะร้อนก็ลำบากค่ะ
สนุกค่ะ
แตกต่างกันไหมตอนแรกเรากลัวหรือเปล่าก่อนลง
ไม่ค่ะ
ไม่กลัวอยู่แล้ว พอลงมาแล้วอยากทำต่อไหม
อยากค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับอาชีพทำนา
ก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ดีเหมือนกันค่ะ
นับเป็นที่น่าเสียดายที่เยาวชนรุ่นหลังน้อยคนนักที่จะสานต่ออาชีพการทำนาให้ยั่งยืนต่อไป นอกจากประสบการณ์ที่จะได้รับแล้ว การลงมือปฏิบัติจริงน่าจะเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติต่ออาชีพนี้ และเห็นคุณค่าความสำคัญของการทำนามากขึ้นต่อไป